นะฮะคลิปนี้ นะครับ เอฟ ซี สายปั่นอ่ะมันเข้ามาตั้งนานแล้ว เนี่ยพอเข้ามาปั่นเขาก็เชียร์เราอย่างดีแหละให้กำลังใจอะไรเราแต่ถ้าเขาเป็น เอฟ ซี ลุงแหละเขาจะไม่ไม่ทำให้มันเกิดปัญหาเขาจะไม่เอาประเด็นนู้นประเด็นนี้มาสร้างให้มันเกิดเรื่องเกิดราวหรอกนะครับ แต่พอมาสร้างให้มันเกิดคราวนี้เป็นยังไง เราก็คอยตามนะครับพอคอยตามที่เราคอยตามเราไม่ได้คอยตามอะไรแต่เราไปคอยตามในในยอดไงในยอดวิวในยอดวิวในยอด Subscribe อ่ะ นะครับมันให้เกิดปัญหา ทุกๆผมก็ทุกคนว่าทุกคนก็ห่วงอยู่แล้วแต่การที่ห่วงนะครับต้องถามว่าทุกคน ทำเพื่อลุงหรือเปล่าผมถามอย่างนี้ถ้าทำเพื่อลุงก็ ให้เชื่อมั่นในตัวเองให้มากนะครับให้เชื่อมั่นตัวเองถ้า เอฟ ซี สายลุงน่ะหนึ่งนะครับเขาจะคอยให้กำลังใจคุณเขาจะไม่เสนอไม่พูดอะไรหรือพิมพ์อะไรที่มันไปกระทบกระทั่งหรือให้มันเกิดประเด็นเกิดปัญหาในใน YouTube ด้วยกันหรอกในสายสาย YouTube ด้วยกันนะครับ พอเขามาพิมพ์นู้นแบบอย่างนู้นอย่างนี้ถ้าจะเล่นกันเอาง่ายๆเลยนะ คุณเล่นฝั่งนู้นเลยครับจบ นะฝั่งนู้นนะเขาโจมตีตลอดเวลาไม่ว่าพิมพ์ไม่ว่าคอมเมนต์ไม่ว่าฟาดฟันนะครับมันมีหลักๆอยู่แค่แค่สามตัวแหละที่มันเล่นอยู่ตอนนี้นะครับมีแค่สามตัวที่เล่นหลักๆเลย อ่าผมอยากให้ทุกคนเล่นแบบนั้นดีกว่าดีกว่าจะมาเล่นกันเองแล้วก็บางทีก็มาเอ่อนำข้อมูลขึ้นมาทำให้ เอฟ ซี เขาสับสนด้วยนะครับ คือ เอฟ ซี เขาเข้าทุกช่องแหละเขาไม่ได้เข้าแต่ช่องใดช่องหนึ่งเขาเข้าทุกช่องเพื่ออยากรู้ความเคลื่อนไหวอยากรู้ข้อมูล นะครับแต่ผมยืนยันว่ามันมีไม่กี่ช่อง ถ้าเอาแบบเป๊ะเลยนะเฉพาะสาย YouTube เนี่ยมีแค่สองช่องที่รู้ข้อมูลทั้งหมดเลย นะครับ เนี่ยผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับว่าช่องไหนแต่มีแค่สองช่องที่รู้ข้อมูลทั้งหมด แบบละเอียดเลยนะ รู้ว่าอะไรเป็นอะไรหรือว่าใครอะไรยังไงนู่นแหละ นะครับ แม้กระทั่งประเด็นของบ้านวังบ้านมะนาวนั่นน่ะ ถ้าใครรู้ข้อมูลบ้านมะนาว มากกว่าช่องช่องหนึ่งผมจะกราบตีนเลยอ่ะ นะครับยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับที่รู้ข้อมูลของบ้านวังบ้านมะนาวอ่ะ นั่นแหละเขารู้ขนาดนั้นเขายังไม่พูดเลยนะฮะจริงๆบ้านมะนาวที่ เอ่อมีข้อมูลแต่ก่อนกันน่ะที่เราเคยวิเคราะห์กันน่ะ มันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นอีกเขารู้เขายังไม่พูดเลยครับ ถ้าเขาพูดในประเด็นตรงนั้นขึ้นมาคุณเชื่อไหมว่ายอดจะขึ้นเท่าไหร่ ยอดซับขึ้นยอดไลค์ขึ้นยอดวิวขึ้นแต่ถ้าเราพูดไปแล้วผลกระทบล่ะครับ ผลกระทบมันมาตรงไหนคะเนี่ย มันมาตกใน การทำงานของของคดี นั่นแหละครับสิ่งที่เราไม่กล้าพูดกันเรารู้เราทำและเราก็เงียบเราเก็บเงียบเพื่อไม่ให้ข้อมูลมันแตกออกไปเมื่อไม่ให้ข้อมูลมันกระจาย นะครับที่เราต้อง save save ไม่ได้ save ไม่ได้ save ที่ตัวเองนะครับแต่เราที่เราต้อง save คือ save ลุงพล นะครับพวกคุณเคยรู้บ้างไหมครับว่า พวกคุณอยู่ในไลฟ์สดพวกคุณวิเคราะห์ข่าวพูดข่าว อย่างค่ำยามกลางคืนน่ะมันมีอะไรที่มันที่เราต้องรอลุ้นตลอดนะครับ ลุงพลไม่ได้ห่วงตัวเองนะผมบอกให้ ลุงพลไม่ได้ห่วงตัวเองแต่สิ่งที่ลุงพลห่วงพวกคุณรู้ใช่ไหม พวกลุงว่าลุงพลห่วงอะไรนั่นคือสิ่งที่พวกผมทำกันอยู่ นะครับ พวกผมไม่ได้ทำแต่ข้างนอกพวกผมก็ทำ ในพื้นที่ให้ลุงและป้าสบายใจเช่นกัน นะครับสิ่งไหนที่ลุงห่วงถึงลุงไม่พูดเรารู้เราก็ช่วยดูช่วยทำให้ให้สบายใจนะครับให้เขารู้ว่า เอ่อไม่ใช่แต่คุณอยู่ในที่มืดเราก็อยู่ในที่มืดเหมือนกันนะครับ เราอยู่ในที่มืด เมื่อคืนก็ไม่ต้องพูดว่ามีอะไรนะครับอย่าคิดว่าเราไม่เห็น ผมบอกแล้วว่าผมไม่รู้ว่าคุณเก่งแค่ไหนก็ตาม เราก็เก่งกว่าคุณอีก ใช่ไหมครับคุณอยู่ในที่มืดเงียบสงบเราก็อยู่ในที่เงียบที่มืดเงียบสงบกว่าคุณอีกเราไม่ขยับนิ่ง แต่เรามองเห็นคุณเพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อคืนก็ นะครับเมื่อคืนก็ขอร้อง หินก้อนนั้นเป็นแค่หินเตือนนะฮะ นะครับอย่าทำอะไรกันแผลงๆ หินนั้นที่ปาเข้าไปเป็นหินเตือนนะครับ นะ นะครับถ้าผมลงคลิป ผมคิดว่าไม่อยากให้มันเป็นประเด็นแต่ผมลงคลิปรายงานไปเมื่อเมื่อคืนนะครับ ก็อย่าทำอะไรกันอีกนะขอร้อง นะครับอยากให้เงียบๆกันหน่อยนะครับเนาะทุกช่องอะแหละไม่ว่าช่องไหนก็ตาม นะครับใจเย็นๆ นะครับรอข้อมูลรอดูทนายทำงานก่อน รอดูทีมทนายรอดูทนายตั้มรอดูกระบวนการยุติธรรม นะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเอ่ออย่างโน้นอย่างนี้เพิ่งอย่าเพิ่งไปวิเคราะห์ข่าวอะไร ไอ้ที่มันไปกระทบกันมากนะครับเนาะ นะครับก็ให้เกียรติทางทนายนิดนึงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงป้าผมพูดเสมอว่าสิ่งที่ลุงป้าต้องการ นะครับสิ่งที่ลุงป้าต้องการมากที่สุด ก็คือกำลังใจจาก เอฟ ซี จากยูทูบเบอร์ นะครับ ผมอยู่นี่อีกนานผมบอกให้นะครับ นะเมื่อไหร่ ที่ลุงพลยังไม่ขึ้นฝั่ง วันนั้นผมจะต้องยืนหยัดอยู่ในกกอกอีก กับนกน้อยสิบเอ็ดตัวที่เราต้องอยู่ตรงนี้ ก็ได้ยินข้อมูลมาว่าจะมีการส่งมาช่วยก็ขอขอบคุณนะครับเพราะว่าตอนนี้เรากระจายไปไปเยอะเกินไป เรากระจายเพราะว่าถ้าไม่กระจายนั้นเราป้องเราต้องป้องกันอะไรหลายๆอย่างนะครับ ทั้งข้อมูลทั้งอะไรก็ช่วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นขอขอรบกวนทุกๆท่านนะครับที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ให้หยุด ช่วงหนึ่งก่อน ถ้าจะเล่นนะถ้าจะเล่นจะฟาดฟันอ่ะคืออย่าอย่าเพิ่งไปฟาดฟันกันเองต่างคนต่างอยู่ นะครับถ้าจะช่วยลุงจริงๆนะจะช่วยลุงจริงๆต่างคนต่างอยู่แล้วก็ เล่นแม่งฝั่งนั้นเลยโจมตีมันเลยฝั่งนั้นผมการันตีฝั่งนั้นอ่ะมั่วที่สุด มันมั่วที่สุดแล้ว ผมยังไม่เคยเห็นฝั่งนู้นลงมาอยู่ในพื้นที่กกอกเลยนะยังไม่เคยเห็น นะครับ ผมขอขอบคุณท่านท่านหนึ่ง ผู้มีอุปการะท่านหนึ่ง นะครับ ที่ ผมอยากเปิดตัวพี่เขามากอยากเอ่ยชื่อนะครับ ที่เขา คอย ช่วยเหลือและสนับสนุนมานะครับ ก็ได้เจอกับพี่เขาเมื่อวานนะครับ ก็ได้พูดคุยกันพอสมควรนะครับ เขาเป็นเอ่อพูดง่ายว่าเขาเป็น เอฟ ซี ของลุงจริง ๆ เลย ตัวจริงเสียงจริงเลย นะครับ คือใคร พูดง่ายว่าสิ่งไหนที่เขาพอจะช่วยได้จะทำได้เนี่ย พี่เขาทำให้ลุงได้เลยนะ ทำให้ นะครับ เพราะว่าหนึ่งต้องการให้ให้ลุงเนี่ย เป็นผู้ที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ ให้อยู่ในสภาพเดิมๆก็คืออยู่แบบผู้บริสุทธิ์อ่ะไม่ใช่ถูกปักธงหรือว่าถูก กล่าวหาอะไรต่างๆนานา นะครับ แต่ก็บอกพี่เขาว่าทุกอย่างมันไม่มี ถ้าพูดตรงๆไม่มีใครช่วยอะไรลุงได้ นะครับ จะมีอยู่แค่สอง สอง สองคนหรือสองท่านที่จะช่วยลุงได้คือหนึ่งทนาย นะครับ ทนายกับกระบวนการยุติธรรมที่จะช่วยลุงได้ นะครับ ที่เหลือนั้นเป็นองค์ประกอบ ที่สำคัญไหมสำคัญ นะครับ มีองค์ประกอบที่สำคัญที่เราต้องดูที่เขาที่เขาดูแลกันอยู่นะครับ นั่นคือองค์ประกอบที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอร้องนะครับ ให้ทนาย นะครับ ให้กระบวนการยุติธรรมได้ทำงานนะครับ ข้อมูลบางข้อมูลอย่าเพิ่งนำเสนอกันมาก ถ้านำเสนอมาเมื่อไหร่ สิ่งที่มันพังมันพังหมดเลยนะผมบอก มันพังกันหมดเลย ถ้ามันพังแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะเนี่ย นะครับ มันพังแล้วมันทำอะไรไม่ได้ นะครับ เราจะมาเริ่มใหม่ยิ่งเสียเวลา นะครับ ฝั่งนู้นเขาเล่นเกมอยู่พวกคุณไม่เข้าใจในเกมที่เขาเล่น นะครับ เขาเอาสายหนึ่งนะครับ เขาเอาในส่วนหนึ่ง เป็นตัว เป็นตัวเช็คข้อมูลจากพวกคุณนี่แหละ